สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาชมสวนนะครับ เบิ่งบรรยากาศ การรดน้ำ กุหลาบ อันนี้ สวนของ คุณนายอ้อมเพิ่น เออเบิ่งเบิ่งอันนี้พันธุ์อีหยังนี่ โอ้งามแต่ว่า
อืมตัดดอก
งามเด้งามของนางอยู่ ดอกกุหลาบ สีเหลือง อันนี้สีเหลือง อันนี้สีแดงแหล่ๆจักหน่อย ผมว่านี่เป็นสีชมพูอ่อนๆ โอ้หลากหลายครับกำลังคุณนะ
คน
เต็มอยู่ กำลังอันนี้ นี่ นี่บานแล้วสีแดงงาม อันนี้พันธุ์อีหยังนอนี่
ดีบัคคาร่า
บัคคาร่าเอาท่าน สีเหลืองกับมี สีชมพูโอ้หลากหลายครับ สวนของนาง เบิดไปบ่หน่อยเด้นี่ นี่ก็สมนางอยากได้อยู่ดอก ทั้งทางนี่ประเทศนี้ โอ้อันนี้ กั้งห่มให้อย่างดีเด้นี่ ดูแลปานลูกนี่ดอกนี่กำลังงามโอ้ดอกไง อีหยังนี่หนูพันธุ์อีหยังนี่มันคือมันดอกใหญ่แท้
ไอ ต้นมันหยังก่อน นั่นน่ะมันมีป้ายชื่ออยู่ตรงต้น
อืม ดอกใหญ่คักดอกใหญ่คัก หลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าส่วนมากจะเป็นอันนี้มีสองสีก็มี สองสีก็มี งามงาม สีชมพู สีม่วงสีม่วงอ่อนสีม่วงแก่สองสีสีส้ม นี่ หลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ดอกน้อยๆตะเปาะแตะแปะนี่สีส้มงามอยู่ กิจวัตร ในแต่ละมือนางก็จะประมาณนี้สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยช่องจ่าโอ๋คนโก้เนี่ยนะ
<laughs> อ้ายบ่ได้หาแต่งหน้า มันคือบ่ขึ้น
อุปกรณ์ทั้งนี้ก็มีอีกเด้บ่เบิ่นเบิดเท่านี้เด้ครับนี่ มีทั้งหลังทั้งพูนอีกคุณ อันนี้เป็น อันนี้มันเป็นผู้ถูกลืมดอกนี่ ตะกี้ก็ดูแลดีอยู่ คุณนายตื่นสาย อ่า อันนี้อีกต้นหนึ่งครับงาม อันนี้ดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นสีมนๆจักหน่อย งามของรอนอยู่ บรรยากาศในแต่ละมื้อจะประมาณนี้เดี๋ยวพาอ้อมไปเบิ่งข้างหลังครับ โอ้ทั้งนี้ก็ สีสีชมพู สีเหลือง กำลังออกดอกอยู่ทั้งผีก็มีสีขาว ใหญ่ๆ หลากหลายสายพันธุ์ครับเพิ่นสิติดป้ายไว้ อันนี้อิหยังนี่ ซาฮารา เซเร เซเรเมชั่นอิหยังเพิ่น <laughs> เพิ่นสิติดป้ายชื่ออันนี้อิหยังนี่สีเหลืองๆนี่ เลน เลนซินเซียนยิวว่าซั่นแม่นอยู่บ่ <laughs> อ่านบ่ออก อันนี้บ่ทันได้ออกดอกน้ำมูนี่ คาซันด้า อันนี้พัน คาคิโอ โอ้จักอีหยังเป็นอีหยังเนี่ย หลายครับหลาย
อันนี้ไงจำได้ละมงหมาด
ฮะ
มงหมาดนั่นนะ
มงหมาด
ที่นำมาไหม
นี่มงหมาดมงเหมือด อ่ะนี่ครับในชมสวนนี่กิจวัตรของนางยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็สิ อยู่ประมาณนี้ละ กับดอกกุหลาบ กระถางทุ่มนี่นี่สีหลายดอกเออนี่สีชมพูดีงามดีปะ เออสีแบบนี้ก็มีสีใสๆ ทไวไลท์โซนสั่น มีหลากหลาย จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับให้ชมสวน ชมสวนกุหลาบของ เจอ้อม มื้อนี้ให้ชมสวนกิจวัตรหลังจากนี้จะไป เฮ็ดแนวกินครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิ ไปเฮ็ดแนวกินกินข้าว วันนี้สิ ไปตลาดกลับมาแล้ว ได้ปลาเข็งมาสิอ้อมปลาเข็ง จำ แซ่บๆ กับ ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ่าโอ๋คนโก้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ